โอ้โหโอ้โหแรงมาก หลุดออกมาเลยพร้อมนะ ไป น้องฟันไปไหนวะเนี่ย เอ้ยนี่เอง อ้าวสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้น้อง FRONT มาเที่ยวห้างสรรพสินค้ากันนะครับ อ่าเราจะมากินไอติมกันแล้วจะมาเล่นของเล่นกันนะครับไปกัน อ้าวตอนนี้เราก็มาแวะมาเล่นของเล่นกันนะครับ อ่าอยู่บนห้างเลยฮะ โอ้โห FRONT นี่ก็วิ่งจังเลยนะ ว้าว อ้าวเดี๋ยวน้อง FRONT จะตีกบให้ดูนะฮะหยอดเหรียญแล้วหยอดเหรียญก่อน จัดไป สามสองตี เฮ้ย โอ้โหโอ้โหแรงมาก หลุดออกมาเลย โอ้โห ตอนเด็กๆเนี่ยน้อง FRONT กลัวกบมากเลยนะตอนนี้ไม่กลัวละ โอ้โห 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 อ่าน้องๆครับเรามาเล่นบ้านบอลกันต่อนะครับเนี่ยโอ้ มีเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยฮะแต่ต้องรักษามาตรการนะครับใส่หน้ากากด้วย เอาล้างเจลล้างมือแล้วเรียบร้อยนะฮะฆ่าเชื้อเรียบร้อย น้องฟันไปไหนวะเนี่ย เอ้ยนี่เอง ไปขึ้นไปเร็วเดี๋ยวพ่อขึ้นไปให้ โอ้ลากขึ้นไปครับเนี่ย
น้องคนไหนใส่เครื่องมือสีเขียวนะคะ ตอนนี้หมดเวลา
นั่งดีๆนะลูกโอเคนะ ไป ไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย มาถือป้าลูกมา พร้อมนะ ไป โอ้โห โดดโดดส่งตัวได้ด้วย เอาต่อตัวต่อยักษ์ก่อนลูก เอาต่อเร็ว สูงพอไหม โอ้ อ้าวมาเล่นทรายกันต่อ โอ้โหจะเปื้อนไหมเนี่ย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นลูกค่อยๆเล่น เลอะแน่นอนฮะตอนนี้ ตัวต่อเยอะแยะเลยครับโอ้โห ในนี้ตัวต่อเยอะแยะเลย อ่ะต่อนี้ต่อเป็นตัวอะไรกันเนี่ยเร็ว อ้าวต่อเลยลูกต่อเลย โอ้ตั้งใจเล่นมากเลยตัวต่อเนี่ยน้อง FRONT นี่ชอบเล่นตัวต่อมากอ่ะเราไปแย่งเพื่อนทำไมลูกอ๋อช่วยเพื่อนเหรอ พ่อนึกว่าแย่งเพื่อน เจอตัวอะไรเจอตัวอะไร สิงโต โอ้ อันนั้นอะไรนะยีราฟเหรอ อันนั้นอะไรล่ะรถ นี่เรามาแวะกินข้าวที่ร้านตำมั่วกันครับ อืม แม่ฟาร์มกำลังเลือกเมนูอยู่ แม่กินอะไรเนาะ เล่นมาเหนื่อยๆมากินไอติมต่อ ว้าว คุยคุยกับพ่อหน่อยลูกกินทำไมตั้งใจกินยังไง อ้าวโอเคครับน้องๆครับวันนี้น้อง FRONT ต้องไปก่อนแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง FRONT ด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับอ่าบ๊ายบายให้ลูกบ๊ายบาย